สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูออยค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในช่วง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยต้นไม้ที่รัก บทเรียนของวันนี้ ชื่อของต้นไม้ การจำแนกประเภทของต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ผล ไม้ใบ ส่วนประกอบของต้นไม้ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ เด็กๆบอกชื่อต้นไม้ได้ เด็กๆจำแนกประเภทของต้นไม้ได้ เด็กๆสามารถบอกส่วนประกอบของต้นไม้ได้ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบาน สวยงามตา เด็กๆลองฝึกท่องคำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณตามคุณครูนะคะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา เราไปรู้จักชื่อต้นไม้กันเลยค่ะ ต้นมะพร้าว ต้นชะบา ดอกบัว ต้นขนุน ต้นมะม่วง ต้นทานตะวัน ต้นกุหลาบ ต้นกล้วยไม้ ต้นส้ม ต้นองุ่น ต้นเฟิร์น ต้นม่อนด่าง ต้นนางกวัก ต้นเตยหอม เรามารู้จักไม้ดอกกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่าง ดอกกุหลาบ ดอกทานตะวัน ดอกชบา กล้วยไม้ และดอกบัว ส่วนไม้ผล วันนี้คุณครูยกตัวอย่างขนุน มะพร้าว มะม่วง องุ่น สำหรับไม้ใบ วันนี้ยกตัวอย่างใบนางกวัก ใบเตย ใบม่อนด่าง ใบเฟิร์นค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ ประกอบไปด้วย ใบ ผล ดอก ลำต้น กิ่ง ราก เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ ใบ ผล ดอก ลำต้น กิ่ง ราก วันนี้คุณครูออยมีใบความรู้มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ใบความรู้ใบแรก ให้เด็กๆกากบาททับภาพพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และระบายสีภาพพฤติกรรมที่เหมาะสม ใบกิจกรรมที่ 2 ให้เด็กๆระบายสีรูปต้นไม้ให้สวยงามและถูกต้อง วันนี้คุณครูออยมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ Tree แปลว่า ต้นไม้ Tree แปลว่า ต้นไม้ สำหรับกิจกรรมใบความรู้ใบที่ 3 ให้เด็กๆตกแต่งใบไม้ให้สวยงาม ระบายสีให้ถูกต้อง และกิจกรรมใบความรู้ใบที่ 4 ให้เด็กๆนำคำในกรอบสี่เหลี่ยมคำว่าใบ ผล ราก กิ่ง ลำต้น มาเขียนลงในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างให้ถูกต้อง และให้เด็กๆเขียนชื่อใบงานให้ครบด้วยนะคะสำหรับห้องเรียนของคุณครูออยวันนี้ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพกิจกรรมมาฝากด้วยนะ ในหน่วยกิจกรรมต้นไม้ที่รักวันนี้ คุณครูออยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ